เอากลับมาอีกครั้งกับแถลงการณ์ Abbey Road นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านของเอ็มมือกลองนะครับ
เจมส์โคตรแรงอ่ะ
วันนี้วง Abbey Road กำลังศึกษาเรื่องเด็กแว้นกันอยู่นะครับ สังเกตจากคลิปเสียงที่ได้ยินกันในช่วงนี้ คือโฉมหน้าของผู้อยากศึกษานะครับ
สวัสดีครับ
โหอยากซื้อมาขับบ้างว่ะ
แถลงการณ์ของเราวันนี้
เฮ้ยมึงดูคันนี้ดิเนี่ยโหเตี้ยมาก
เป็นไปด้วยความตึงเครียด ลองดูบรรยากาศข้างหน้า ความตึงเครียดแบบสุดๆครับ คือพวกเรากำลังอยู่ในอารมณ์ที่ ไม่สามารถเฮฮาได้ ไม่ใช่ดูครับ เราดูเด็กแว้นกันอยู่
เฮ้ยโหนี่มันนิวโวดูโหดูเจมส์ดู เฮ้ยมันออกตัวแบบกระโดดเลยมึงดูดิเจมส์
เออจริงพี่โห
เฮ้ยมันแรงมากเลยเหรอวะพวกเนี้ย
ครับผมตอนนี้เรากำลังสนใจอยากจะซื้อไว้สักคันนะ อยากแต่งมาก
ครับแถลงการณ์ฉบับนี้เรา
โอ
ไม่เน้น้สาระครับ เน้น
นั่นคือพี่เอ็มครับ
ไม่ล้ำหน้า
เขาไม่มีอารมณ์จะทำอะไรทั้งนั้นครับ ตอนนี้
พรุ่งนี้ไปไหนพรุ่งนี้ไปไหน
มันเป็นคนบอกให้อัดเองนะครับเอาพรุ่งนี้เราจะไปเล่นที่ขอนแก่นกันนะครับ ตอนนี้เราก็
โอ้รถซิ่งในเมือง
มาพักกันที่บ้านเอ็มทาโกะนะครับ เพราะว่า เราต้องออกเดินทางจากสมอรูมตี
อุ้ย เย็ดแม่
3 ครับ
หามาก
ดูดิ
ช่วงนี้ตอนนี้เป็นเวลา
ออกกี่โมงออก
เที่ยงคืนนะครับ วันนี้เราออกพรุ่งนี้เราออกตี 3นะครับ ตอนนี้เที่ยงคืนแล้วเรารอเวลาออกจากบ้านทาโกะเพื่อไปที่สมอรูมกันนะฮะ ก็หวังว่าจะได้เจอชาวขอนแก่นที่อันน่ารักนะครับ
นี่เคลียร์หน้าเลย
ครั้งที่แล้วไปก็น่ารักทุกคนเลย มันเป็นคนบอกให้อัดนะครับ แล้วมันก็นั่งเล่นเกม
ไม่ว่างไม่ว่าง
ไม่ว่างนะครับ แล้วเจอกันครับทุกคนครับ
อย่างนี้เหรอ